มาตื่นเอาอีตอนได้กลิ่นไข่เจียวและเนื้อเค็มทอดเตะจมูกผมพรวดพราดลุกขึ้นนั่งเห็นสะโทนและไอโอกำลังช่วยกันยกกับข้าวมาตั้งตรงระเบียงบ้าน เมเจอร์ตื่นพอดีสะโทนหันมาพูด ผมกำลังจะปลุกอยู่ทีเดียวไปล้างหน้าสิครับจะได้ทานอาหารกัน รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเมื่อพูดถึงข้าวผมไม่รอช้ารีบเดินไปหลังบ้านพอล้างหน้าล้างตาเสร็จกลับออกมาก็เห็นทั้งสามคนนั่งล้อมสำรับกับข้าวรอผมอยู่ก่อนแล้ว เชิญสิคะมินยูร้องเรียกแล้วขดข้าวใส่จานให้ผมไอโอนั่งขัดสมาธิตาจับอยู่ที่กับข้าวมันคงหิวจนหูอื้อเหมือนกันผมทรุดตัวลงนั่งใกล้ๆอาหารหายากหน่อยนะครับไม่ค่อยมีอะไรกินสะโทนพูดแบบเจ้าของบ้านทั่วไปผมสำรวจดูกับข้าวก็เห็นน่ากินทั้งนั้นนี่นาจะว่าไม่ค่อยมีได้ยังไงแกงจืดบวบกับหมูแล้วไข่เจียวอีกยังแถมเนื้อเค็มทอดอีกจานหนึ่งมันเลวซะเมื่อไหร่ล่ะผมหันไปยิ้มกับเจ้าของบ้านพอเป็นพิธีแล้วลงมือจัดการเสียด้วยความชำนาญมินยูคอยเติมข้าวให้ผมตลอดเวลาจนผมนับไม่ถูกว่ากินไปแล้วกี่จานไอโอเงียบกริบตั้งหน้าตั้งตากินท่าเดียวจนบางครั้งผมต้องเอาศอกกระแทกแขนเตือนให้เพลามือลงบ้างเมื่อเห็นมันซดน้ำแกง5ช้อนติดกัน สะโทนอิ่มก่อนเพื่อนรองลงไปก็ไอโออิ่มแล้วยังเสือกเอามือลูบพุงต่อหน้าเจ้าของบ้านเสียอีกไอ้นี่เอาไปไหนขายหน้าที่นั่นผมรู้ว่ามินยูก็อิ่มแล้วเหมือนกันแต่เพื่อมารยาทในการรับแขกเธอต้องกินเป็นเพื่อนผมซึ่งยังไม่อิ่มผมแกล้งกินช้าๆเพื่อแผนการอะไรบางอย่างที่ผมยังไม่อยากบอกคุณ กว่าจะเสร็จจากอาหารมื้อนี้และกว่าจะอาบน้ำอาบท่ากันเรียบร้อยเพราะต้องนั่งสูบบุหรี่รอให้ข้าวในท้องมันเรียงเม็ดเสียก่อนก็ตกเย็นมากโขจนจะค่ำสะโทนเตรียมจัดข้าวของเพื่อเดินทางต่อเขาคงแปลกใจที่เห็นผมนอนให้โอบีบขาเฉยอยู่ทำเป็นท้องไม่รู้ร้อนเสียอย่างนั้นแหละเขาอดรนทนไม่ได้จึงเอ่ยถามขึ้น เมเจอร์ยังไม่เตรียมตัวเดินทางอีกเหรอครับ ผมหันไปมองไม่เห็นมินอยู่เธอคงแต่งตัวอยู่ในห้องจึงกวักมือเรียกสะโทนให้เข้ามาใกล้ๆ Colonel จากบ้านนี้ไปนานเท่าไหร่แล้ว เขาทำหน้าฉงน เราเดือนหนึ่งเห็นจะได้กระมังตอนขับเรือไปรอผมที่แม่เสลียงไม่ได้แวะเหรอครับสะโทนสั่นหัวผมถามต่อ จากที่นี่เราต้องไปไหนอีกออกจากนี้ต้องนั่งเรือไปที่ตีลอท่าดินแดนกะเหรี่ยงอยู่ตรงข้ามตำบลสบเมยของไทยใช้เวลาเดินทางกี่มากน้อยเราชั่วโมงหนึ่งก็ถึงจะให้ผมอยู่ที่ตีลอท่านั่นแหละครับ No เมเจอร์ต้องอยู่กับฐานกะเหรี่ยงที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปจากแม่น้ำสารวินใช้เวลาเดินทางอีกราว4 ชั่วโมงเมเจอร์ขี่ช้างเป็นไหมครับ ผมเบ้หน้าเกิดมายังไม่เคยขี่สักหน จะออกเดินทางหรือยังล่ะครับผมนอนเฉยอย่างเดิม จากที่นั่งเรือไปตีลอท่าเพียงชั่วโมงเดียวแต่ต้องเดินทางเข้าไปอีก4 ชั่วโมงมันต้องเดินทางกันในตอนกลางคืนนั่นสิไม่ใช่อย่างนั้นครับที่ตีลอท่ามีที่พักเราจะนอนกันที่นั่นคืนหนึ่งเพราะรุ่งเช้าจึงออกเดินทางงั้นเรานอนที่นี่ไม่ดีกว่าหรอครับเราพรุ่งนี้ออกเรือแต่เช้าตรู่พอถึงตีลอท่าก็เดินทางเข้าป่าทันที เขาพยักหน้าเมเจอร์จะเอาอย่างนั้นเหรอครับแต่ผมได้รับคำสั่งให้เดินทางรวดเดียวถึงตีลอท่าแล้วจึงพักผ่อนที่นั่นได้ใครเป็นคนออกคำสั่งผู้บังคับการกรมที่หนึ่งตัวท่านรออยู่ที่ตีลอท่าเหรอ No อยู่ที่ค่ายทหารถ้าผมเกิดป่วยกระทันหันเดินทางต่อไปไม่ไหวสโทนยกไหล่แล้วแบมือทั้งสองข้าง ก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่ปฏิบัติตามคำสั่งไม่ได้งั้นผมป่วย Colonel รายงานไปอย่างนั้นก็แล้วกันทำไมเมเจอร์จึงอยากอยู่ที่นี่ ผมกลืนน้ำลาย ไม่ใช่อยากอยู่แต่อยากให้ Colonel อยู่สโทนงงผมไม่เข้าใจ Colonel มีเมียมาแล้วกี่คนผมถามด้วยเสียงกระซิบ <laughs> เขาหัวเราะคนเดียวนี่แหละครับในป่าไม่มีอีกเหรอเขาสั่นหัวผมจึงพูดต่อจากบ้านไปนานเป็นเดือนไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอผมเป็นทหารทำไงได้มันเคยชินแล้วครับ Colonel เคยแต่คุณมินยูอาจต้องการความอบอุ่นจาก Colonel ผมจึงไม่อยากไปในคืนนี้เข้าใจหรือยัง <laughs> เขาหัวเราะชอบใจคงจะเพิ่งนึกออกความรู้สึกช้าเสียจริง เมเจอร์ป่วยแน่นะครับผมได้รายงานไปตามนั้นไม่ใช่ผมคนเดียวไอโอด้วย ไอโอหน้าตาตื่นเพราะตั้งแต่ผมเริ่มคุยกันกระทั่งจบมันเพิ่งฟังออกเพียงคำเดียวคือชื่อของมันเท่านั้นเป็นอันว่าคืนนั้นทุกคนนอนที่บ้านมินอยู่เธอจัดให้ผมกับไอโอนอนมุ้งเดียวกันที่ระเบียงตามปกติไอโอเป็นคนหลับง่ายหัวถึงหมอนก็กลนคลอกทีเดียวแต่คืนนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้มันเข้ามุ้งไปตั้งนานก็ยังไม่ยอมหลับแสดงท่าฮึดฮัดตลอดเวลาเป็นอะไรวะผมถามมัน นอนไม่หลับครับทำไมมันร้อนมากหรือไงเปล่าครับงั้นมึงเป็นอะไรลูกพี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรบ้างเหรอเสือกพูดทำไมกูได้ยินตั้งนานแล้ว <laughs> งั้นลูกพี่ก็คงนอนไม่หลับเหมือนผมนะสิไอ้บ้ากูไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเว้ยอย่าพูดดีกว่านะยิ่งกว่าผมซะอีกมึงหลับตาเดี๋ยวนี้นะแล้วนับไปจนถึง100ถ้ายังไม่หลับก็นับย้อนเริ่มต้นใหม่นี่ผมนับมาเกือบ 1,500 แล้วลูกพี่ตั้งแต่ลูกพี่ยังไม่สั่งรู้ไหมเนี่ยงั้นมึงกับกูลงไปเดินเล่นข้างล่างด้วยกันจนกว่าไอ้เสียงนั้นมันจะเงียบตกลงครับ ผมกับไอโอแย่งกันออกจากมุ้งค่อยๆคลานลงบันไดไปข้างล่าง อากาศตอนเช้ามืดเย็นสบายน่านอนแต่ผมต้องตื่นเพราะเป็นห่วงการเดินทางไอโอหลับสนิทกลเสียงดังสนั่นผมไม่อยากปลุกมันในตอนนี้เพราะเห็นใจที่มันเพิ่งหลับเมื่อใกล้รุ่งนี่เองไอ้นี่ควบคุมจิตใจไม่อยู่ได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยเป็นไม่ได้ประสาทตื่นตาแข็งขึ้นมาทันทีผิดกับผมลงไปเดินเล่นพักเดียวเหงื่อออกเสียหน่อยก็นอนหลับสบายอะไรจะดังกี่ครั้งกี่หนก็ช่างมันคิดเสียว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเสียก็หมดเรื่อง มินยูตื่นเกือบจะพร้อมผมเธอจุดตะเกียงรั้วเดินออกมาจากห้องนอนแล้วจุดไฟหุงข้าวส่วนพ่อเจ้าประคุณผัวเธอยังคงหลับไหลลืมตื่นอยู่ในห้องเพราะทำงานหนักไปหน่อยแต่ก็น่าเห็นใจเพราะนานๆกลับบ้านทีไอ้บัญชีที่ค้างๆเอาไว้ก็ต้องรีบคิดรีบทำเพราะขืนรีรออยู่จนถึงเวลาเดินทางก็อดอีกต้องติดค้างไว้เหมือนดินพอกหางหมูไอ้ของพันอย่างนี้นานๆทำทีไม่ดีหรอกครับมันเหมือนดาบที่อยู่ในฝักถ้าไม่หมั่นลับให้คมไว้เสมอๆพอชักดาบออกมาทีก็สนิมเขลอะแทงใครไม่เข้าเรามักจะบ่นกันเสียด้วยสิผมได้ยินบ่อยๆแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงดาบของใครก็ต้องฝักของคนนั้นจะผิดดาบผิดฝักกันไม่ได้จริงไหมคุณ พอผมล้างหน้าล้างตาเสร็จก็เข้าครัวช่วยมินยูจับโน่นหยิบนี่ไอจะนั่งเฉยๆก็กระดากใจจะเป็นการเอาเปรียบผู้หญิงมากไปหน่อยเธอบอกผมให้เตรียมห่อข้าวไปกินในเรือระหว่างเดินทางผู้ชายเรานี่มีเมียก็ดีไปอย่างเวลาจะไปไหนมาไหนทีมีคนคอยห่วงจัดโน่นเตรียมนี่ไว้ให้ผมคิดกลับเข้ากรุงเทพคราวนี้เห็นต้องสละโสดเสียทีมีเมียเป็นตัวเป็นตนซะบ้างแต่จะเอาใครดียังมองไม่เห็นสะโทนโผล่มาจากห้องนอนพอเห็นหน้าผมเข้าเขาก็ยิ้ม อรุณสวัสดิ์เมเจอร์ตื่นแต่เช้าเชียวครับเขาทัก คืนนี้หลับสบายไหมเมื่อคืนผมสับพยอกเขาชำเลืองมองมินยูแวบหนึ่งก่อนตอบ อบอุ่นเป็นพิเศษดีกว่านอนในป่าตั้งเยอะมินยูหันมาค้อนรีบไปล้างหน้าแต่งตัวเขาเถอะอย่ามัวแต่คุยอยู่เลยสะโทนเลยโกยอ้าวไปทางหลังบ้านดูเขากลัวเกรงกันดีอยู่ผมคิดในใจผู้ชายเราทำไมต้องกลัวเมียด้วยนะไอ้ผมยังไม่เคยมีเมียสิด้วยสิเลยไม่รู้ใครมีทีเด็ดอะไรยังไงถึงกลัวเมียช่วยบอกผมทีนึกว่าเอาบุญ เสียงกรนของไอโอดังเข้ามาถึงในครัวทำให้ผมนึกออกว่ายังมีมันอีกคนที่ยังไม่ตื่นจะปลุกมันด้วยวิธีไหนดีลงได้กรนแบบนี้ไฟไหม้ก็ไม่ยอมลุกผมหันไปหันมาเห็นกระเทียมวางกองอยู่บนชั้นจึงเด็ดเอาแต่ก้านถือติดมือออกมาพอถึงตัวไอโอก็เอาก้านกระเทียมอันนั้นแยงเข้าไปในรูจมูกขยับซ้ายทีขวาทีเท่านั้นไอโอก็จามพรวดเบลอรีบลุกขึ้นมานั่งหูตาสว่างไม่มีอาการง่วงเหงาหาวนอนเหลืออยู่เลยคุณจะจำเอาไปใช้บ้างก็ได้นะครับผมไม่สงวนลิขสิทธิ์ เราออกเดินทางจากแม่สามแลบในตอน 7:15 น.อากาศกำลังเย็นสบายแต่พอเรือแล่นเร็วเข้าหน่อยก็รู้สึกหนาวระหว่างทางในแม่น้ำสารวินตอนนั้นมีเกาะแก่งหินมากเป็นพิเศษพันโทสะโทนถือท้ายเรือได้ดีมากสมกับที่เขาคุยไว้ว่ารู้จักแม่น้ำสายนี้มาตั้งแต่เด็กๆ1 ชั่วโมงผ่านไปเรามาถึงตำบลตีลอท่าซึ่งเป็นดินแดนกะเหรี่ยงตามที่สะโทนกะไว้คือ 8:30 นพอดีก้าวแรกที่ผมเหยียบแผ่นดินผืนนี้ความรู้สึกบอกตัวเองว่าไม่อบอุ่นเหมือนอยู่ในผืนแผ่นดินไทยถึงแม้จะอยู่ใกล้กันเพียงแม่น้ำกั้นก็ตาม เสียงนกเสียงกาเงียบหายไปหมดแล้วไม่ร้องกันเจ้ยเจ้าเหมือนฝั่งตรงข้ามคล้ายจะบอกให้ผมรู้ว่ากำลังย่างเหยียบเข้าสู่แผ่นดินที่กำลังลุกเป็นไฟโดยสงครามกู้อิสรภาพที่กำลังดำเนินอยู่อย่างเผ็ดร้อน ผมเดินตามหลังสะโทนเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีลักษณะเป็นกองรักษาการทหารและความจริงก็เป็นเช่นนั้นมีทหารกะเหรี่ยงในเครื่องแบบกากีแกมเขียวสวมหมวกแบบจ็อกกี้สีเดียวกันสะพายปืนคาบาย3คนออกมาต้อนรับพันโทสะโทนโดยความเคารพแบบชิดเท้าตรง แต่ละคนรูปร่างหน้าตาคล้ายคนไทยเราดีๆนี่เองจะผิดกันก็แต่ภาษาที่พูดเท่านั้นกะเหรี่ยงผู้ชายผิวคล้ำตรงข้ามกับผู้หญิงซึ่งมีผิวเหมือนพม่าเหลืองนวลน่ากินเป็นนักหนาดูอย่างมินยูสิครับไอโอยังต้องเช็ดน้ำลายตั้งหลายครั้งจนเกือบต้องเตะกัน เนาสัว นายทหารคนหนึ่งในจำนวนนั้นพูดกับผม ผมไม่เข้าใจสะโทนจึงแปลให้ฟัง How are you ผมยิ้มแล้วยื่นมือให้สัมผัส Fine thank you สะโทนจึงแปลออกเป็นภาษาของเขาบอกทหารคนนั้นว่า ตับลีแล้วเชิญผมกับไอโอเข้าไปในกองรักษาการซึ่งยกพื้นสูงจากแผ่นดินด้วยไม้ไผ่สับฟากและหลังคามุงด้วยใบตองตึงซ้อนกันหลายชั้นทหารคนหนึ่งเดินตามมาด้วยอีกสองคนแยกไปริมน้ำตรงที่จอดเรือผมเดาว่าเขาคงไปขนเอากระเป๋าเสื้อผ้าขึ้นมาผมจึงสั่งให้ไอโอไปช่วยอีกคน เรากินอาหารที่มินยูเตรียมมาให้ที่กองรักษาการนั้นเมื่ออิ่มแล้วก็พักผ่อนชั่วครู่เพื่อเตรียมเดินทางต่อ ช้างที่ผมสั่งให้มารับยังเดินทางมาไม่ถึงสะโทนบอกเดินเท้าก็ได้เมเจอร์เดินไหวแล้วครับตั้ง4 ชั่วโมงผมยักไหล่ก็ค่อยๆไปสิครับอย่ารีบร้อนนักแล้วผมก็หันไปถามไอโอเป็นภาษาไทยมึงเดินไหวไหมไกลแค่ไหนครับราว4 ชั่วโมง <laughs> มันหัวเราะตอนผมเป็นเด็กแล้วมันก็เริ่มฝอยเพื่อนชวนไปเป็นนักบินมึงเนี่ยนะผมขัดคอฟังผมเล่าให้จบก่อนสิครับไม่ใช่นักบินอย่างที่เห็นเกลื่อนกลาดที่ดอนเมืองหรอกนะนักบินของพวกผมใช้รถไฟเป็นพาหนะและใช้เวลากลางคืนตอนดึกๆออกปฏิบัติงานคอยจับตาดูว่าผู้โดยสารผู้หญิงคนไหนเผลอบ้างขณะรถไฟจอดอยู่ที่สถานีพอได้จังหวะตอนรถไฟโจรจะออกพวกผมก็บินเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วเป้าหมายคือกระเป๋าเสื้อผ้าหรือกระเป๋าถือของคนที่เผลอเมื่อได้มาแล้วก็รีบบินหายลับเข้าไปในกลีบเมฆ ทุยหลอกให้กูฟังตั้งนานไอชิบหายที่แท้ก็ขโมยเขากินกูไม่เห็นมันเกี่ยวข้องกับการเดินทางตรงไหนเลยวะช้าก่อนสิครับก็ยังไม่จบนี่มันเล่าต่อ เราไม่อยู่ครั้งพวกผมบินลาดตระเวนขบวนรถด่วนสายเหนือที่สถานีตะพานหินขณะนั้นก็ดึกมากแล้วพบอาซิมคนหนึ่งกำลังเผลอไผลมีกระเป๋าใส่เสื้อผ้าวางอยู่ข้างตัวผมเลยจิกหัวลงโจมตีโฉบกระเป๋าใบนั้นมาได้พอจะออกไปกลางทุ่งนาก็เจอกับตำรวจสายตรวจพอดีเชียวครับผมเลยต้องทิ้งกระเป๋าหนีเอาตัวรอดตำรวจคนหนึ่งจำผมได้ก็ตะโกนเรียกชื่อลั่นเพื่อให้หยุดผมก็เร่งเครื่องยนต์เต็มที่หนีรอดมาได้พอตอนเช้าพรรคพวกมาส่งข่าวว่าในกระเป๋าใบนั้นมีฝิ่นเถื่อนอยู่2ห่อ ผมเลยถูกตั้งข้อหามีฝิ่นไว้ในครอบครองต้องรีบเผ่นจากตะพานหินหลบไปอยู่ป่าเป็นพระรามเดินดงอยู่พักหนึ่งนี่ไงครับผมเคยเดินป่าเป็นวันๆมาแล้วเพราะฉะนั้นลูกพี่ไม่ต้องห่วงว่าโอจะเดินไม่ไหวแล้วมึงมาอยู่กรุงเทพได้ไงวะผมติดใจเรื่องราวในอดีตของมันก็เพราะการหากินทางเป็นนักบินฝืดเคืองเข้าทุกทีสิครับตำรวจไทยก็เข้มแข็งขึ้นการสื่อสารก็ดีขึ้นขืนผมหารับทานทางนี้ต่อไปก็ไม่แคล้วโดนยิงร่วงเลยอพยพไปอยู่กรุงเทพไปอาศัยข้าวพระที่วัดพระพิเรนกินไปวันๆเพื่อรอช่องทางทำงาน <laughs> ผมหัวเราะกากแล้วก็แย่งข้าวหมาแดกตามใต้ถุนกุฏิพระอย่าฟื้นความหลังเก่าสิลูกพี่เขาอายไม่ใช่เหรอ ผมขยับตัวไอโอถอยไปไกลสะโทนฟังคำพูดไม่รู้เรื่องก็ตีหน้าเลิกลักเพราะไม่เข้าใจว่าผมทำท่าจะเตะไอโอทำไมพอดีมีทหารถือกระดาษออกมาจากห้องใกล้ๆกันเข้ามาทำความเคารพสะโทนและยื่นกระดาษแผ่นนั้นให้สะโทนรับมาอ่านแล้วบอกกับผมว่าพันเอกโบเมาผู้บังคับการกรมที่7ส่งวิทยุมาถามว่าเมเจอร์มาถึงหรือยังถ้าถึงแล้วรีบเดินทางไปพบทันทีท่านรออยู่ที่กองบังคับการกรมผมพร้อมแล้วงั้นเราเตรียมตัวออกเดินทางได้กระเป๋าเดินทางเหล่านี้แหละครับผมจะจัดทหารคนหนึ่งไปกับเราด้วยเพื่อให้แบกสัมภาระขอบคุณในความกรุณาของ Colonel อีกครั้ง You're welcome เขาพูดเป็นประโยคสุดท้ายก่อนออกเดินทาง